สวัสดีครับ ชื่อกัปตันทีมซีไทยแลนด์หรือว่า
วันนี้เราเจอกับเพชรเดชมันเป็นภาคที่อะไรเนี่ย
สองครับ
ครั้งที่สองเป็นไงผลงาน เจอเข้ามา
แพ้ครับ
แพ้นะวันนี้เจอกันพิกัดร้อยสิบเจ็ดจุดห้า
ครับผม
มาร์คพอดีเลย
ครับ
ไปซ้อมอยู่ที่
สิทธิ์ไทยแลนด์ที่เชียงใหม่ครับ
กี่วันรอบนี้
สองอาทิตย์กับสามอาทิตย์
เรา เราประเภทยังไง
ฝีมือครับ
เราชกมวยมารวมๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
หกสิบกว่าครั้งครับ สิบแปดปีครับ
สามไฟต์ล่าสุดชนะกี่ไฟต์
ชนะสองแพ้หนึ่งครับ
วันนี้ร้อยสิบเจ็ดนี่ถือว่าครั้งแรกไหมจุดห้าเนี่ย
ครับผม
ครั้งแรกนะอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
ครับ สกลนครครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ห้าสิบเจ็ดครับ
อ่ะฝากให้ขับเชียร์หน่อยคู่เอกช่วงสอง
ฝากแฟนคลับช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจด้วยครับ วันนี้จะไม่ทำให้ผิดหวังครับผม
โอเคขอโชคดีครับ
ครับผม
น้องชาย
สวัสดีครับ
เพชรเดชนะไม่ใช่เดชเพชรนะอันนี้คนพี่คนน้อง
น้องครับ
คนน้องวันนี้ร้อยสิบเจ็ดจุดห้า
ครับ
เวทนี้เป็นไงบ้างเคยชกไหม
ก็สบาย
เคยชกไหมเวทนี้
เคย
เคยแล้วนะเราที่แล้วเราชนะเข้ามาไหม
ชนะมา
ที่ไหนที่
นักติดครับ
รังสิตนะวันนั้นร้อยเท่าไหร่
ประมาณร้อยสิบหก
อย่างว่านะน้ำโตขึ้นนะน้ำหนักมันขึ้นเรื่อยๆนะเราชกมวยมาตอนนี้รวมๆเป็นร้อย
ก็เยอะครับ ได้
สามไฟต์หลังเราชนะกี่ไฟต์
ก็ชนะไฟหนึ่งครับ
ชนะไฟต์หนึ่งล่าสุดเลยดิ
ไอ้ล่าสุดเตะของตอ
อ๋อ อ่ะเราเป็นมวยประเภท
ครบเครื่อง
คู่ต่อสู้นี่รู้อยู่นะเคยชกมาแล้วนะน้ำหนักปล่อยๆเราเท่าไหร่
ประมาณห้าแปดครึ่งห้าเก้า
ปีนี้อายุ
ยี่สิบสาม
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
สุราษฎร์ครับ
อ่ะบอกไฟครับเชียวนะสุราษฎร์ธานี
คืนนี้ช่วยเชียร์ประเทศเมื่อได้เจ็บประกาศรับจากตำนานเตียดีวิรุธครับ
โอเคขอจุดนี้นะบ้าง